เวลา17นาฬิกา9นาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินพร้อมด้วยสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาไปยังพระอุโบสถวัดพระศรีรัตนศาสดารามในพระบรมมหาราชวังทรงบำเพ็ญพระราชกุศลในการพระราชพิธีเฉลิมพระชมพรรษาวันที่28กรกฎาคม2566เมื่อเสด็จขึ้นชานหน้าพระอุโบสถ ทรงรับการถวายพระพรของบรรพชิตย,ยวนและจีนจากนั้นเสด็จเข้าพระอุโบสถพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงจุดเทียนพระมหามงคลหนึ่งคู่ตั้งอยู่บนธรรมมาศิลาเทียนเท่าพระองค์ในตู้ข้างธรรมมาศีลาด้านพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกและด้านพระพุทธเลิศล่านภาลัยแล้วทรงจุดทูบเทียนท,ยท้ายที่นั่งบูชาพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากรพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกพระพุทธเลิศล่านภาลัย และทรงจุดทูปเทียนเครื่องนมัสก,การทองใหญ่ที่หน้าธรรมราศีลาทรงกราบสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงจุดทูบเทียนเครื่องนมัสก,การทองทิศทรงกราบพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงจุดเทียนที่โต๊ะหน้าอาจสงพระสงฆ์เจริญพระพุทธมน,นวกคหายุสมธรรมและทรงจุดเทียนที่บัตรเทวดานพเคราะห์บนแท่นซึ่งตั้งอยู่ตรงพระทวารกลาง จากนั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีและสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาสเสด็จลงชานหน้าพระอุโบสถพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานราชสังฆาวัตถุกแก่ข้าทูราองทธุลีพระบาทผู้สูงอายุฝ่ายหน้าฝ่ายในจำนวน34คนเวลา17นาฬิกา36นาทีสเสด็จพระราชดำเนินไปยังพระที่นั่งอมรินทรราวินิจฉัยในพระบรมมหาราชวัง ในการนี้ทรงพระกรุณาโปรดกล้าโปรดกระหม่อมให้อาลักษ์กองอาลักษและเครื่องราชอิสริยาภรณ์สำนักเลขาธิการคณะรัฐมนตรีอา่านประกาศกระแสรพระบรมราชอ,องค์การสถาปนาสมณศักดิ์พระราชาคณะเจ้าคณะรองจบแล้วทรงประเคนหิรัญ,ญบัตรพัยดพยศผ้าตยเครื่องประกอบสมณศักดิ์แด่พระราชาคณะเจ้าคณะรองจำนวนหกรูปและทรงประเคนสายบัติพัดยศแด่พระสงฆ์ที่ได้ทรงตั้งสมณศักดิ์ใหม่จำนวน95รูป ขณะทรงตั้งสมณศักดิ์ใหม่พระสงฆ์สิบรูปเจริญชัยมงคลคาถาชาวพนักงานประคมคล้องชัยแตรดุริยางเมื่อทรงประเคนทิรัญจบัตสัญญบัตพัทยศภาไตรแด่พระสงฆ์ซึ่งได้รับพระราชทานสมณศักดิ์ใหม่ตามลำดับพระสงฆ์ที่ได้รับพระราชทานสมณศักดิ์ถวายอนุโมทนาสมเด็จพระราชาคณะถวายอดีเรกเจ้าพนักงานนิมนต์พระสงฆ์ที่จะเจริญพระพุทธมนต์การพระราชพิธีเฉลิมพระจุมภัรษา7 2รูปขึ้นนั่งยังอาจสง์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงจุดเทียนพระมหามงคลที่พระแท่นพระนพพรบดมหาเสวตฉัตรเทียนเท่าพระองค์ในตู้ข้างพระแท่นพระนพพรบมหาเสวตฉัตรและทูบเทียนบูชาพระพุทธรูปเทวรูปองค์อภิบาลและองค์แทรกพระจุมพันสาที่โต๊ะหมู่แล้วพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงจุดทูบเทียนเครื่องนมัสการผ่านทองสองชั้นบูชาพระพุทธปฏิมาชัยวัตรรัชการที่9้า และพระพุทธรูปประจําพระชมวานรัชกาลที่9ที่หน้าพระแท่นพระนพพดปมหาเสวตฉัตรทรงศีลสมเด็จพระอริยวงศาขตยานสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังคับปรินายกถวายศีลจบเจ้าหน้าที่กรมการศาสนาอาราธนาพระปริศพระสงฆ์72รูปเจริญพระพุทธมนต์การพระราชพิธีเฉลิมพระุมพันษาเมื่อพระสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์ถึงบททำน้ำพระพุทธมนต์ทรงจุดเทียนที่ฝาพระครอพระกริ่งปวเรศ และทรงประเคนแด่สมเด็จพระอริยวงศาคตยานสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังคับปรินายกจากนั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสเสด็จขึ้นพระที่นั่งไพศาลทักษิณทรงจุดทูปเทียนบูชาพระสยามเทวาธิราชแล้วเสด็จลงพระที่นั่งอมรินทร์ราวินิจฉัยเมื่อ <c oughs> พระสงฆ์จเจริญพระพุทธมนต์การพระราชพิธีเฉลิมพระชมพัรษาจบถวายอดิเรกถวายพระพรล,ลาออกจากพระที่นั่ง พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงกราบที่หน้าเครื่องนมัสก,การหน้าพระแท่นพระนพปกดลมหาสเสวตฉัตรก่อนเสด็จพระราชดำเนินกลับ